สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีตุลจ้ะ มากันที่ราศีตุลนะจ๊ะ ราศีตุลวันที่ 23 ตุลาถึง23 กันยาถึง 22 ตุลานะคะ เป็นการดูดวงแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูให้เป็นแนวทาง ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูพอไม่มีอะไรจะดูโอเคปะ ตามนั้นช่องนี้เป็นช่อง strong ค่ะ มีทุกกำลังใจกับคนที่ทุกข์ยาก คนที่กำลังอกหัก หรือคนที่เผชิญชีวิตกับโชคชะตานะคะ ความรักไม่ใช่เรื่องอย่างเดียวของชีวิต คุณต้องดำเนินชีวิตต่อไปและสู้ต่อไปไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ ก็ตามนะจ๊ะ มา ขอไพ่แนะนะขอไพ่ให้คุณหนึ่งใบไพ่พลังงานหลักนะคะ ความรักของคุณ5ใบ สวัสดีชาวซอง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะจ๊ะ ว้าว ถูกหวยหรือเปล่าวันนี้ไปซื้อหวยนะ มีโชคมีลาภนะจ๊ะ ตุลจ๋า ไปซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยซิดูท่าทางจะมีโชคมีลาภถ้าไม่มีโชคมีลาภทางการงานก็อาจจะมีโชคมีลาภถ้าไม่มีโชคไม่มีลาภทางหวย หรือ ก็จะมีโชคมีลาภของการงานก็ได้เป็นงานที่สองงานที่สามงานที่เข้ามาที่สร้างเงินมาให้คุณเป็นกอบเป็นกำทีเดียว คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก คนที่คุณหมายปอง คนที่คุณไปชอบเขาน่ะ The High Priestess ค่ะ The High Priestess นะคะ King of Cup ว้าว เขารักคุณชอบคุณน่ะ แต่เขาคนเจ้าชู้นะจ๊ะ เราเจ้าชู้หรือเขาเจ้าชู้จ้าตุลจ๋า อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มนะคะ อย่างที่บอกนะไพ่นี้อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ อาจารย์เพราะว่าไพ่ เปิดมาอาจจะวันนี้อาจจะตรงกับคนนี้ของราศีคุณแต่ตรงกับคนนี้ เพราะว่าวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะโอเคไหมมา ไพ่ใบแรกของพลังงานหลัก Main Energy หลักหนึ่งใบก่อนนะคะ แล้วก็ความรักของคุณอดีต อนาคต ปัจจุบัน แล้วก็ คนที่คุณรักคนที่คุณหมายปองเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานหลักของคุณเลยได้ไพ่ของ Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญทีเดียว โอ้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 ไพ่ดีนะจ๊ะ ถ้า Queen ถือเหรียญนี่เป็นลักษณะของไพ่ที่ดี นะคะ เป็นราชินีถือเหรียญไว้ คุณกำลังนั่งถือใครไว้ในมือจ๊ะ Queen ถือเหรียญ อาจารย์เห็นเมื่อกี้อ๋อคิงถือถ้วยนี่นะไม่ใช่ ควีนถือเหรียญเป็นลักษณะของราชินี ผู้นี้นั่งถือนั่งกำไข่ไว้ในมือค่ะ กำลังคิดกำลังทบทวนกำลังไต่ตองคนคนนี้เป็นคนอบอุ่นละมุนทีเดียวเป็นคนเอาใจคนอื่นเก่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะอบอุ่นในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลคนอื่นได้ดีค่ะเป็นคนดื้อ ดื้อมากเหมือนกันเห็นนิ่งๆแบบนี้นั่งถือเหรียญแบบนี้นั่งเฉยๆแบบนี้แต่ค่อนข้างดื้อทีเดียวนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยฟังใครบางคนอาจจะดื้อแล้วก็โวยวายโวกเวกแต่บางคนอาจจะดื้อเงียบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่าควีนถือเหรียญถ้ามองถึงความ เขาเรียกว่าความอบอุ่นความมั่นคงการดูแลคนอื่นได้ดีนะคะราชินีลักษณะราชินีผู้นี้เป็นราชินีธาตุดินก็ได้คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินธาตุดินมีลายพฤษภกันมังกรคือเป็นมีดินอยู่ในตัวนึกออกไหมคะ เป็นคนที่มั่นคงดีในฐานะมั่นคงดีดูแลคนอื่นได้ดีมองโลกในแง่ดีมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะจริงจัง อยากได้ความสัมพันธ์ที่ไประยะยาวๆมองไปแบบคบกันไปยาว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 เลยนะแต่ไม่ชอบการกระทำที่ใครทำให้เสียหน้า คือจะทำอะไรก็ได้แต่อย่าทำให้เสียหน้านะคะ ถ้าในด้านของการงานล่ะในด้านของการงานเริ่มมีความมั่นคงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมาบ้างหรือเปล่าหรือมั่นคงทางด้านจิตใจมีวิสัยทัศน์นะคะมองโลกในแง่แห่งความเป็นจริงเป็นลักษณะของคนที่หาเลี้ยงครอบครัวคนคนนี้ เป็นนักวางแผน แก้ปัญหาได้ มีความเสียสละอยู่ในตัว บางคนนะคะถ้าทำงานทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลถ้าทำงานทาง YouTube เป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย มีชื่อเสียงกำลังมีชื่อเสียงก้าวเข้าสู่สถานการณ์ ก้าวเข้าสู่สถานะทางการเงินที่เริ่มมั่นคง ถ้าใครหยิบไพ่ใบนี้มาเนี่ย ในอนาคตจะร่ำรวยแน่นอนร่ำรวยเงินทองมีทรัพย์สมบัติมีอำนาจคือทำงานเก่งหาเงินเก่งรสนิยมดีเป็นคนค่อนข้างจะเย่อหยิ่งชอบใช้ของเครื่องประดับราคาแพงๆก็เป็นไปได้นะจ๊ะมา5ใบของคุณในความรักเนี่ยนั่งถือใครเขาไว้ในมือไม่รู้รู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์แบบนั้นนั่งเฉยๆนิ่งๆแล้วถือเขาไว้ในมือความรู้สึกของคุณกำลังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าจ๊ะตุล ไพ่5ใบของตุลค่ะ7ไม้เท้า The Hangman Ace of Pentacle King of Wands แล้วก็ Judgment ที่ผ่านมาคุณต้องดิ้นรนต่อสู้กับอุปสรรคกับปัญหาอะไรมากมายหรือเปล่า การต่อสู้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ยังคงอยู่ อย่างเช่นถ้าในเรื่องของการงานกำลังมีคนจะมาเรื่อยขาตำแหน่งเก้าอี้คุณหรือเปล่า พยายามต่อสู้และดิ้นรนอุปสรรคเยอะ อุปสรรคเยอะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ใน เขาเรียกว่าในสายงานของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็มีถ้าทำงานที่ต้องแข่งขัน มันต้องไปสอบรับสมัครกับใครเนี่ย ไปสอบไปแข่งขันไปทำงาน ไปสมัครงานจะมีคู่แข่งที่สูสีกันทีเดียว แต่ว่า จะชนะจะได้คุณจะได้มาซึ่งงานนั้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน ในความรักความสัมพันธ์ ปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมาก แต่คุณจึงอยากยื้อ ยังอยากยื้อ ยังอยากเก็บ ยังอยากมีคนคนนี้ไว้ แต่ว่า The Hangman มาบอกว่า คุณอาจจะต้องรู้สึกโดดเดี่ยวก็ได้นะ <laughs> The Hangman เป็นไพ่ที่แขวนตัวอยู่บนต้นไม้ แขวนตัวอยู่ในความเจ็บปวด แขวนตัวอยู่ในความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยว คือ บางครั้งมันเจ็บช้ำกับความรัก แต่ต้องเสียสละ ทำอะไรไม่ได้ เรียกร้องอะไรก็ไม่ได้ ต้องกำกืนฝืนทนรัก รัก ต้องเลิกทั้งๆที่ยังรักก็เป็นไปได้ ลักษณะของไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความโดดเดี่ยวไพ่แห่งการรอคอยการพันธนาการตัวเอง อยู่ในสิ่งเดิมๆไม่ว่าจะเป็นความรักแบบเดิมใจของคุณไปหมกมุ่นกับคนเดิมๆสิ่งเดิมๆอยู่ ตอนนี้คุณอยากได้ตังค์หรือเปล่า อยากได้เงินก้อนโตหรอคะ ก็จะได้นะ ไปลองแทงหวยดูงวดเนี้ยนะคะ อาจจะได้เงินก้อนโตหรืออาจจะได้งาน คุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆไพ่ของ Ace of Cup Ace of Pentacles เป็นไพ่ที่ดีมาก เป็นไพ่ของการงานและการเงินเป็นการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะได้หยิบได้จับงานใหม่ๆ ที่สามารถทำรายได้ให้คุณมหาศาล การเงินที่มันแย่ๆที่ผ่านมาตอนนี้มันจะเริ่มดีขึ้น มันจะเริ่มทำให้คุณมีเงิน มีทรัพย์สมบัติมีเงินทอง หรือคุณอยากได้เงินก้อนโตจากใครจ๊ะ อยากได้เงินก้อนโตจากงาน บางคนได้ของฝันของฝากจากคนที่คุณรักก็เป็นไปได้เขาเรียกว่ามีโชคดีอะไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของไพ่โชคดี เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินได้ทองขึ้นมา การทำธุรกิจก็เริ่มดี ถ้าหยิบไพ่ใบนี้นะ จะมีฐานะค่อนข้างดี ที่ผ่านมามันจะแย่ แต่ต่อไปนี้3 เดือน 6 เดือนนี้มันจะดีขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเจอ คนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นลักษณะของมีสตังก็ได้เนื้อคู่ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะได้ผู้หญิงที่เป็น คนที่มีเงิน หรือเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์ก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เอ้ย คุณเป็นผู้หญิงไพ่ใบนี้คุณอาจจะได้ในความรักของคุณน่ะอาจจะความรักที่คุณอยู่กับคนของคุณเนี่ยอาจจะมีการเงินการทองมาเกี่ยวข้องเขาช่วย support ช่วยดูแลไพ่สลับกันได้เช่นกัน Knight of Wands มาบอกว่าการเซ็นสัญญาเอกสารใดๆระวังด้วยนะจ๊ะ อย่าใจร้อนความรักก็เช่นกัน อย่าใจร้อน ความรักที่มาไวมักจะไปไวเสมอบางทีมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนต่อไป คุณบอกว่าคุณอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้ว ไม่อยากอยู่แล้วจ้าตุลจ๋าเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยหนาวกับความสัมพันธ์ค่อนข้างทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์ แต่ Judgment มาบอกว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยจากความรู้สึกเดิมๆที่คุณมีอยู่ สิ่งที่คุณต้องทนมานานใช่ สิ่งที่คุณต้องทน คุณอาจจะคุยกับราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูน้ำกรกฎมีนพฤศจิกลมเมถุนตุลกุม มีน ธนูมาหลายราศีทีเดียว คุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณต้องอดทนนะความอดทนของคุณมีเยอะ แต่คุณจะทนมันได้ค่ะ ถ้าคุณทนไม่ได้คุณจะจบ บางคนนะคะ ถ้ายังไม่เกิดจะจบขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวในความรักของคุณ หรือในความรู้สึกของคุณมีบางอย่างมันจะพังทลายลงมาหมด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณวางแผน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร มันจะพังทลายลงมาหมดเลย ระวังด้วยนะจ๊ะ เกิดขึ้นแบบอยู่ๆก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยอะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ 6 ดาบ The High Priestess King of Cup Knight of Cup แล้วก็ Page of Wands คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ มีลักษณะคนคนนี้เขาเดินจากคุณไปแล้วเหรอคะ การเดินจากไปแต่ยังเหลือไว้ในความผูกพันอาจจะความผูกพันที่เป็นคนที่เคยคบกันมานาน คนที่รู้จักกันมานาน เคยคบกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว เขารู้สึกผูกพัน แต่คนคนนี้ที่คุณคบเป็นคนอารมณ์หลายขั้ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้ในเงามืดของคุณ คุณอาจจะคบกันแบบลับๆ คุยกันแบบสองคน King of Cup มาบอกว่าเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณนะ ความรู้สึกของเขายังมีคุณอยู่ แต่คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ friendly มีเสน่ห์แรงทีเดียว เขาหันหลังให้คุณแล้วล่ะ เขาเดินไปข้างหน้า แต่เขาก็ยังอยากรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไป ในฐานะเพื่อนกันก็ได้นะ ยังอยากรู้อยู่ ไปต่อสิ คนคนนี้กำลังเจ็บอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ อาจารย์มองว่าไม่น่าจะเจ็บกับคุณเนาะ ขออีกใบได้ปะ เขาเป็น The Fool อ่ะ คนคนนี้มีอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงค่ะ ค่อนข้างจะ friendly ค่อนข้างจะมีอิสระและการเริ่มต้นใหม่ คุณเจ็บกับเขาหรือเขาเจ็บกับคุณคะ อาจารย์มองไม่น่าจะมองว่าเขาเจ็บกับคุณนะ ไพ่น่าจะสลับกันมากกว่า เพราะว่าเขาเป็นคน friendly เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักตัวเองค่อนข้างสูง และเป็นคนมีเสน่ห์ ไม่น่าจะเจ็บเพราะคุณหรอก The Devil คุณกับเขาเป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน ยังมีจิตมีใจที่ผูกพัน ยังมีจิตมีใจนึกถึงกัน ไพ่สลับกันได้อาจจะเป็นคุณที่มีจิตใจที่มันเป็นความรักที่ผิด ความรักที่ไม่ดี แอบคุยกันสองคน แอบคบกันสองคน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แต่มันมีความรู้สึกว่ามันลึกซึ้งกินใจ ทำไมตัดกันไม่ขาด ทำไมยังโหยหา ทำไมยังรู้สึกทรมาน ถ้าเราคิดถึงคนนี้ทีไรเราจะทำให้เราทรมานทุกครั้ง เขาก็เช่นกัน ถ้าเขาจะไปคุณจะรั้ง แต่ถ้าคุณจะไปเขาก็จะรั้ง แต่ความสัมพันธ์นึกถึงศีลธรรมจริยธรรมไว้หน่อยนะคะ โอเคไพ่5ใบแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ5 3เหรียญ The Moon 5ถ้วย Temperance แล้วก็10ไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่คุณวางแผนอะไรไว้จ้าเดทที่ผ่านมาคุณวางแผนกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัยนี้ไว้เหรอ ความวิตกกังวลความไม่ปลอดภัยความเสียใจคุณย้ายถิ่นฐานไปไหนหรือเปล่าตุลการย้ายถิ่นฐานความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลการย้ายถิ่นฐานไปอยู่บ้านเกิดการเดินทางการทำงานของคุณต้องเดินทางตลอดเวลาไหมหรือความรักของคุณต้องห่างกันเพราะระยะทางคะคุณเสียใจกับความสัมพันธ์นี้นะเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกแต่มันยังวางออกไม่ได้แต่คุณก็ไม่เลือกค่ะ มันเจ็บอยู่ในใจของคุณแหละมันยังอยู่ในใจมันยังติดค้างเงียบในใจคนคนนั้นเป็นคนช่างเลือกค่ะเลือกมากเลือกเยอะคุณก็อาจจะเช่นกัน เขาคิดยังไงกับคุณตุล เขาคิดยังไงรักครั้งนี้นะคะเป็นความรักเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะความรู้สึกดีแต่คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างจะชอบทำบุญไหมรักษาใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะความรู้สึกของเขากับคุณก็เป็นความรู้สึกที่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเขากักความสัมพันธ์ไว้น่ะเขาพร้อมจะคุยพร้อมจะพูดพร้อมจะคุยแต่ไม่พร้อมจะมีไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นหรือเปล่าความรู้สึกที่มันย้อนแย้ง เขาเงียบปลีกวิเวกไปอยู่ในตัวเขาคนเดียวแล้วค่ะเงียบแล้วนิ่งใส่คุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าการเดินไปข้างหน้ามันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์นี้มีความสุขหรือมันไม่ได้รับการพัฒนา คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคุณ Two of Cups อะคุณรักเขาอะ love love อะแต่ความรักของคุณคุณเป็นเจ้าของกิจการหรอคะเป็นเจ้าของกิจการชอบสั่งชอบ control คุณมีครอบครัวแล้วหรือคะหรือ คุณให้ความมั่นคงคุณไม่สามารถให้ความมั่นคงในด้านของ การเป็นครอบครัวได้คุณไม่สามารถให้งานแต่งเขาได้เขาอยากได้อะเขาอยากได้รักระยะยาวๆแต่คุณให้ไม่ได้คุณมีพร้อมแล้วค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีความพร้อมทุกอย่างทรัพย์สมบัติเงินทองไม่มากพอเหมือนคนอื่นไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่คุณมีและคุณยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ ขังตัวเองไว้ในความทรงจำเดิมๆขังตัวเองไว้ในความทรงจำเก่าๆความรู้สึกที่ต้องแบกความรู้สึกที่ทุกข์ทรมาน โอเค บางคนจบกันไปแล้วบางคนเลิกกันไปแล้วจะมีโอกาสกลับคืนย้อนคืนมาไหม ความรักนี้สามารถพัฒนาได้ไหมกลับคืนมาได้ไหมถ้าคนที่นิ่งใส่กันเลิกกันไปไม่คุยกันหรือบางคนไม่ได้ชัดเจนต่อกันมีโอกาสจะพัฒนาได้ไหมคะ มีโอกาสไหม ยังอยากมีกันไว้ยังอยากมีกันไว้ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่แต่ความรักครั้งนี้คุณอาจจะคุยกับคนที่เคยแต่งงานมาแล้วเป็นแม่ม่ายก็ได้พ่อม่ายก็ได้คนที่ทำงานเก่งมากคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงคนที่ตรงไปตรงมาคนที่มีอีโก้คนที่ใจร้อนคุณทะเลาะกับเขาหรอคะ คุณกำลังทะเลาะกับใครอยู่ความเสียใจในการทะเลาะความบาดหมางความไม่ลงรอยปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะนิ่งเฉยใส่กันขออีกหนึ่งใบ เขาน้อยใจหรือคุณน้อยใจในตัวเขา โอเคไปต่อกลับไหมเหรออาจารย์มองไม่เห็นการกลับมาเนาะ มองไม่เห็นการกลับมาถึงจะอยากมีกันไว้ตอนนี้ยังไม่เคลื่อนไหว ยังไม่เคลื่อนไหวคุณควรจะรอเขาไหมคะ คุณควรจะรอเขาไหม คุณอาจจะคบกับคนที่เป็นแม่ม่ายคนที่เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีรักอิสระในตัวเองรักตัวเองมากกว่ารักคุณคนขยันทำงาน และ ควรจะรอไหมรออย่างความอดทนถามว่ารอแล้วได้อะไรรอแล้วไม่ได้อะไรหรอกค่ะรอด้วยความอดทนรอไปทนไปอ่ะไม่ต้องรอหรอกอาจารย์ว่าไม่ควรจะรอนะคะ มัน คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ควบคุมยากนะ control ยากควบคุมยากจะบอกให้เลยเขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาไม่ต้องการให้ใครมาควบคุมเขาเอง ถ้าอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องอยู่แบบว่าแบบสิ่งที่เป็นแบบทุกวันนี้ ถ้างั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมตุล กับคุณอยากจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณมีคุณเจ้าชู้ด้วย คุณเจ้าชู้คุณนิ่งเฉย Justice มาบอกว่าคุณพยายามหาความยุติธรรม ถ้าเขาทักคุณคุณก็ทักเขาอะถ้าเขาไม่ทักคุณคุณก็ไม่ทักเขาถ้าเขาคุยกับคุณคุณก็คุย คุณเป็นคนที่ friendly เหมือนกันแล้วก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะแต่คุณเป็นคนชอบสั่งไหม ชอบ control คนนู้นคนนั้นคนนี้ปะเป็นเจ้าของกิจการไหม เป็นคนที่ตรงไปตรงมาแต่เป็นคนที่อารมณ์ที่ค่อนข้าง ดูโรแมนติกอะดูโรแมนติกเป็นคนที่โรแมนติกทีเดียววางแผนทำอะไรอยู่ระวังเกิด ระวังมีการขึ้นโรงขึ้นศาล ระวังอะไรที่ยัดงานที่ยัดใต้โต๊ะระวังคนที่ไม่ซื่อ ลับหลังพูดไม่จริงพูดปดไม่ซื่อกับคุณนะระวังหรือคุณอาจจะทำกับใครก็ได้เขาฝากบอกคุณ5ใบค่ะ <coughs> The Hermit เขาไม่ปลอดภัยหรอกในความสัมพันธ์นี้เขาบอกความยากลำบากจริงๆว้าว โอ้โหขึ้นเรียงเลยคุณเจอกับคนที่มีความสัมพันธ์ที่คิดเยอะฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมมีความรู้คนนี้อาจจะเป็นคนที่สอนคนอื่นก็ได้นะเป็นอาครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้มากมายหลายด้านคนที่ฉลาดรู้จักพูดรู้จักจะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม เขาถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาฝากบอกว่ายังไงเขาฝากบอกว่ามันไม่ปลอดภัยหรอกในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นเขาอยู่ในที่ที่เขาชุนอยู่ดีกว่าเขายืนอยู่จุดทนเขาดีกว่าเขาบอกอย่างนี้คุณล่ะฝากบอกเขา5ใบคุณบอกว่า10ดาบคุณเจ็บคุณส่องเขาอยู่ค่ะเขาเป็น Empress ของคุณนะเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะคุณรักเขานะแต่คุณรักเขาคุณเครียดคุณจิตตกคุณมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งค่ะต่างคนต่างนิ่งและต่างคนต่างไปมีวิธีของตัวเอง ประมาณนั้นนะ มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เข้ากันได้ดี แต่มันเป็นคู่มันไม่ได้เป็นคู่กันมันเป็นได้แค่บุญสัมพันธ์ ขอไพ่แนะนำ5ใบกับตุลค่ะ The Death ค่ะคุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก ราศีพฤศจิกราศีพฤษภราศีเมษก็มีนะเมื่อกี้มีเมษด้วย ว้าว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 3ถ้วย ใครคนหนึ่งมีเจ้าของอยู่แล้วค่ะไพ่บอกว่าการจบแล้วนึกถึงศีลธรรมอันดีงามจบไปซะการอยู่ใน3ถ้วยไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข The Star คือการเยียวยาจิตใจแล้วเริ่มต้นเช้าวันใหม่ซะ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมไพ่แนะนำว่า บางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่คู่ควรก็ควรจะจบได้แล้วค่ะ ควรจะจบจากความสัมพันธ์นี้ได้แล้วไม่มีประโยชน์อันใดที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไปมันมีแต่ลังแต่จะทำให้คนทั้ง3คนเจ็บไม่ใช่คุณคนเดียวที่ทุกข์คนที่2ก็ทุกข์คนที่3ก็ทุกข์ ไม่มีใครมีความสุขในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นจบจากบางสิ่งและเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งเช่นจบกับคนที่เป็นมือที่3และเริ่มต้นใหม่กับ มือแรกซะ มันไม่มีประโยชน์อันใดจริงๆมีแต่ความทุกข์ กายมีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สามารถจะทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้เลย นะคะ ไพ่บอกแบบนั้นน่ะ บางครั้งนะคะอาจารย์มองอาจารย์ลืมไปอย่าลืมฝากประชาสัมพันธ์ค่ะอาจารย์เปิดแล้วนะคะคอร์สการเรียนการสอนดูดวงแบบศาสตร์ตะวันตกวันที่23 สิงหาถ้าคุณสนใจ add ไลน์มาคุยค่ะเรียนแค่วันเดียวคุณต้องเอาตำราคุณต้องเอาหนังสือไปอ่านก่อนคุณถึงจะได้ความรู้และอ่านไพ่ได้ในวันนั้นนะคะขอโทษทีเบรกนิดนึงต่อ ไพ่บอกว่าศีลธรรมทำบุญเยอะๆด้วยศีลธรรมอันดีงามจะหนุนนำชีวิตของคุณไปในสิ่งที่ดีและคุณจะมีความสุขกว่านี้ถ้าการที่คุณคาราคาซังอยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมันสร้างแต่ความเจ็บปวดสร้างแต่ความเสียหาย มันจะดึงคุณดำดิ่งลงไปลึกกว่านี้เพราะฉะนั้นจบเถอะ เนาะไม่ work เลิกเถอะ <laughs> โอเค แค่นี้จ้าตุล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ